Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
การฟังด้วยใจจริงๆมันคือการฟังเพื่อจะเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของคนที่เราสนทนาด้วย
หลายคนน่าจะเคยเจอเรื่องนี้อย่างเย็นๆเหนื่อยๆแล้วก็แบบมีเสียงโทรศัพท์มาแล้วปรากฏเป็นแม่โทรถามว่ากินข้าวหรือยัง
อืม อืม อืมเสียงที่เราตอบอะเนาะเราก็คงตอบกินแล้วแม่เหมือนกันแต่ว่าโทนเสียงมันคงต่างกันเวลาที่เราใช้สิ่งที่ฟังต่างกัน
โอ้ว่าถ้าเราแบบเราเห็นไม่ตรงกันอะแต่เรารู้จักที่จะฟังด้วยใจกับอีกฝั่งหนึ่งมากขึ้นมันจะช่วยอะไรบ้างไหม
อืม โอ้โฮช่วยมากเวลาที่เราขัดแย้งกับใครเนี่ยหลายครั้งเราจะมุ่งไปใช้เหตุผลอธิบายก็ตรรกะมันเป็นแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราฟังกันด้วยความเข้าใจความรู้สึกของอีกคนความขัดแย้งตรงนี้มันจะลดทอนลงไปมันก็จะหายไป
อืม <chuckles> อืม สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Single Being Podcast ที่จะทำให้คุณสนุกและก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นค่ะเมื่อคุณฟัง podcast จบ episode คุณจะรู้สึกว่าดีที่อยู่เดี่ยวกับหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุลค่ะ คุณผู้ฟังคะหมอว่าจริงๆเนี่ยหมอก็จะชอบชวนคุณผู้ฟังคุยเรื่องเกี่ยวกับ skill ต่างๆอยู่หลายครั้งเนาะเพราะว่าความสามารถทักษะต่างๆไม่ว่าจะการพูดหรือการเขียนอะไรเนี่ยก็ล้วนก็เป็นทักษะที่มันก็สำคัญในการที่เราจะทำงานต่างๆได้ประสบความสำเร็จหรือว่าใช้ชีวิตได้ดีขึ้นง่ายขึ้นนะคะแต่ว่ามันมีอยู่ทักษะนึงเนี่ยที่จริงๆแล้วหมอว่าเรายังไม่ค่อยเคยแตะกันแล้วบางทีเราก็ชอบลืมที่จะคิดถึงมันกัน ก็คือทักษะที่ว่าด้วยเรื่องของการฟังค่ะ คือพอพูดถึงการฟังเนาะเราก็อาจจะคิดว่ามันเป็นอะไรที่มัน passive อะก็คือใครพูดอะไรมาแล้วเราก็ได้ยินว่าความหมายว่าอะไรมันก็คงแค่นั้นมั้งแต่จริงๆมันไม่ได้แค่นั้นเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฟังเนี่ยมันมีหลายระดับมันมีทั้งการฟังด้วยหูฟังด้วยหัวฟังด้วยใจซึ่งแต่ละระดับเนี่ยมันมีความลึกความเข้าใจแล้วมันก็มีผลที่เกิดขึ้นเนี่ยต่างกันซึ่งจริงหมอก็ต้องยอมรับว่าหมอไม่ใช่นักฟังที่ดีไม่ใช่คนฟังเก่งส่วนใหญ่ฟังด้วยหูด้วยซ้ำแต่พอดีหมอได้คุยกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วเขาก็พูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วหมอก็นึกขึ้นมาได้ว่า อยากเรียนรู้ในเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นแล้วก็คิดว่าอยากให้คุณผู้ฟังมาฟังไปด้วยกันดีกว่าเพราะมันก็น่าสนุกดีสำหรับเรื่องของการฟังด้วยหัวใจแล้วแขกรับเชิญคนนี้ก็เป็นแขกรับเชิญที่คุณผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะคุ้นกันดีอยู่แล้วนะคะก็ขอยินดีต้อนรับแขกรับเชิญกึ่งประจำของเรานะคะ <laughs> เป็นแขกรับเชิญที่เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยก็คงจะแบบว่าคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะคุณหมอโอแพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลเจ้าของเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านค่ะสวัสดีค่ะโอ
ค่ะสวัสดีค่ะผิง
ก็ยินดีต้อนรับโอเข้าสู่ Single Being อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คือมันเริ่มมาจากวันนั้นเราเมาส์กันเนาะ แล้วโอก็พูดถึงคำหนึ่งที่พูดว่าแบบเรื่องของการฟังด้วยใจ ซึ่งคำนี้มันแบบ อุ๊ย เราว่ามันน่าสนใจมากๆเลยอะ แต่อยากถามก่อนว่าทำไมโอถึงคิดว่าแบบการฟังด้วยใจเนี่ยมันสำคัญคะ
ต้องบอกว่าถ้าเราไม่เคยรู้จักศาสตร์นี้เราจะเข้าใจว่าชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราฟังอยู่แล้ว คือก็เป็นคนนึงที่แบบมีอะไรก็เพื่อนก็จะโทรมาปรึกษาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราฟังเพื่อนนะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆพอเรามาเข้าใจว่าจริงๆเวลาที่เราฟังอ่ะเราไม่ได้ฟังด้วยความที่จะเข้าใจจริงๆผิงแบบมันฟังเนื้อหาฟังข้อความแต่ว่าการฟังด้วยใจจริงๆมันคือการฟังเพื่อจะเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของคนที่เราสนทนาด้วยซึ่งมันเป็น
อืม อือฮึ อืม อืม
skill ที่แบบถ้าเราไม่ทันตัวเองอะเวลาที่เราคุยกับใครอะเราจะรู้สึกว่าเราก็ฟังเขาเราก็แต่จริงๆอะหลายครั้งคนเราฟังผ่านความคิดเยอะแล้วมันก็ฟังผ่านหัวเราก็แนะนำเราก็อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อมันจะมันเหมือนฟังเข้าหูฟังเข้าหัว
ใช
แล้ว
่
มันจะต่างไงกับฟังเข้าใจอะมันยังไม่เข้าใจเลยนะอืม
จริงๆมันเป็นศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของ non-violence communication ก็ไปเรียนไปศึกษาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยเนาะก็
อืม อือฮึ
เอาแบบการฟังด้วยหูก่อนนี่คือการฟังแบบที่เราก็ใช้บ่อยๆเนาะเช่นแบบอาจจะมีลูกมาพูดกับเราบอกว่าแม่หนูขี้เกียจอ่านหนังสือจังเลยอะอย่างเงี้ยถ้าฟังด้วยหูเราก็จะแบบสู้ๆลูกคือแบบตอบโต้อัตโนมัติ
อืม อือฮึ <chuckles> อาๆใช่
อย่างเงี้ยแต่ถ้าฟังผ่านหัวเนี่ยเราก็จะแบบเหมือนกับตัดสินเช่นแบบลูกเราเนี่ยขี้เกียจจังเลยทำไมเป็นเด็กขี้เกียจแบบนี้
ถูก อืม
เราก็ถ้าฟังผ่านหัวเราก็จะสั่งสอน
อืออือฮึ
แค่นี้ยังขี้เกียจโตไปจะไปทำอะไรกินนะลูกอย่างเงี้ย คือมันเนี่ยคือการฟังผ่านหัวซึ่งอันนี้เป็นการฟังของคนส่วนใหญ่ก็คือฟังเพื่อจะได้แบบ
อืมอืมๆ อืม
แนะนำฟังเพื่อจะสั่งสอนอะไรเงี้ยแต่การฟังด้วยใจเนี่ยจริงๆมันคือการฟังเข้าไปถึงความรู้สึกประโยคที่เด็กพูดขึ้นมาว่าโอ้หนูขี้เกียจอ่านหนังสือแล้วเนี่ยจริงๆมันมีความรู้สึกอะความรู้สึกมันอาจจะเป็นแบบ
อือฮึ อือฮึ อืม
คือเขารู้สึกเครียดเขารู้สึกกังวลเขารู้สึกเหนื่อย
อือฮึ
อย่างเงี้ยถ้าเราฟังผ่านใจอะเราก็จะตอบสนองเขาว่าแบบเหนื่อยแล้วลูกอย่างเงี้ย
อื ม อื
ซึ่ง
ม
การตอบแบบ
อืมๆๆ
แค่นี้ขี้เกียจทำอะไรกินเนี่ยกับเหนื่อยแล้วลูกเนี่ยโหคนฟังมันฟังด้วยความรู้สึกที่ต่างกันมาก
อืม
แต่จริงๆการฟังในระดับที่ลึกที่สุดอะคือการฟังผ่านเข้าไปถึงความต้องการเวลาสอนคลาสก็เลยจะสอนว่า
อื ม อืม
ให้พ่อแม่นึกภาพฟังผ่านหูผ่านหัวผ่านใจผ่านเข้าไปถึงความต้องการการฟังผ่านเข้าไปถึงความต้องการเนี่ยก็คือทุกประโยคที่จริงๆเด็กสื่อสารหรือคนที่สื่อสารกับเราเนาะแฟนเราคู่เราเวลาที่เขาสื่อสารอะไรออกมาเนี่ยจริงๆมันมีความต้องการซ่อนอยู่ซึ่งความต้องการเนี่ยมันเป็นความต้องการที่เป็นแบบเป็นความต้องการพื้นฐานของการเป็นมนุษย์เนี่ยเช่น
อืม อือฮึ อือ อืม
สมมติแฟนเราบอกว่าแบบแค่นี้ไปเป็นเพื่อนหน่อยไม่ได้หรอเงี้ย
อือฮึ
มันมีความต้องการ
อืม
ซ่อนอยู่ก็คือแบบอยากที่จะรู้สึกถูกยอมรับอยากจะรู้สึกปลอดภัย
อืมๆ อื ก็คือถ้าฟังผ่านหัวเราก็อาจจะรู้สึกว่าแฟนเรางี่เง่า
เออ แบบแค่นี้ไปเองไม่ได้เหรอวะ
ใช่ไหม
อะไรเงี้ย เออหรือว่าแบบ
อาๆ
สมมติว่าฟังผ่านหัวเราก็จะแบบว่าตัดสินน่ะว่าแบบ
อะฮะ
อะไรแค่นี้เอง ทำไมเดินไปแค่นั้นเนี่ย แต่ถ้าเราฟังผ่านใจอ่ะ เราก็จะเริ่มสนใจความรู้สึกเขาว่าแบบ
อืม
เฮ้ย ทำไมอ่ะ เหงาเหรอ หรือ
อืม
เอ้ยแบบกลัวหรือเปล่า เดินไปคนเดียว อย่างเงี้ย เราก็จะเริ่มสื่อสารกับเขาได้แบบถึงใจมากขึ้น
อืม เราว่าอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคืออย่างหลายคนน่าจะเคยเจอเรื่องเนี้ยอย่างแบบบางทีเย็นๆเหนื่อยๆแล้วก็แบบมีเสียงโทรศัพท์มาแล้วปรากฏเป็นแม่โทรถามว่ากินข้าวหรือยัง
อืม อืม อืม
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าฟังด้วยหูฟังด้วยหัวฟังด้วยใจต่างกันไหม
ใช่ ต่าง ก็สมมุติว่าฟังด้วยหูใช่ไหมก็บางทีอาจจะยังไม่กินหรอก
อืม
แต่ก็แบบตอบให้มันจบๆไป เพราะว่าไม่อยากยาวอะไรเงี้ย <chuckles> ก็เรียบร้อยละอะไรเงี้ย
<laughs> เออๆๆ
ฟังผ่านหัวก็จะแบบ
อาอะฮะ
ฟังด้วยการตัดสินใช่ไหม ก็จะแบบ ทำไมแม่แบบวุ่นวายจัง
อา
อะไรเงี้ย หรือบางคนอาจจะแบบ
อืมๆ
โตป่านนี้ละ ยังต้องมาถามทำไมเนี่ยว่ากินข้าวหรือยังอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะตอบแม่ได้แบบ
อือๆๆ
กินแล้ว ก็คืออารมณ์มันก็อาจจะอีกแบบนึงเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเราฟังผ่านใจอะ
อือฮึ
เราจะเห็นความรู้สึกอะ ซึ่งจริงประโยคกินข้าวยังเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีความรู้สึกคือเป็นห่วง หรือจริงๆมันลึกไปกว่านั้น มันอาจจะเป็นความรู้สึกคิดถึง
อืม
มันไม่ได้อยากรู้หรอกว่ากินข้าวหรือเปล่าแต่มันคิดถึง
อืมอืม อืมๆ
มันอยากได้ยินเสียงลูก
อืม <chuckles>
ก็หาเรื่องมาคุยอะไรอย่างเงี้ย
อือ อืมอืม
คือถ้าเราฟังเข้าไปถึงความรู้สึกเขาได้อะ
อืม
ไอ้ประโยคกินข้าวยังลูกเนี่ย เสียงที่เราตอบอะเนาะ เราก็คงตอบกินแล้วแม่เนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าโทนเสียงมันคงต่างกันเวลาที่เราใช้สิ่งที่ฟังต่างกัน เราเห็นถึงความคิดถึง ความรู้สึกคิดถึงของเขา เราก็จะตอบกินแล้วแม่
อือฮึ
แล้วแม่กินยัง อย่างเงี้ยแล้วถ้าลึกๆเราฟังได้ลึกกว่านั้นเนาะฟังผ่านเข้าไปถึงความต้องการว่า
อื ม ก็คือมัน อืมๆ
ความต้องการของเขาคืออยากจะรู้สึกว่าตัวเขามีคุณค่า ตัวเขามีความหมาย ตัวเขายังไม่ถูกลืม ตัวเขายังแบบเป็นที่รักของเราอ่ะ เราจะฟังมันด้วยความรู้สึกที่แบบประโยคกินข้าวยังลูกของแม่เนี่ย
อืม
ทำให้เราตอบไปกับแม่ได้ดีมากขึ้นน่ะ
อืม แสดงว่ามันเป็น skill ที่ทำให้เราเนี่ยคือเข้าใจคนอื่นมากขึ้นสื่อสารกับคนอื่นได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วมันมีประโยชน์อะไรอีกสำหรับการที่แบบเรารู้จักการฟังด้วยใจ
จริงๆมันทำให้เราอะเข้าใจตัวเราเองได้มากขึ้นด้วยผิง
อืมยังไง
บางทีเราก็อาจจะพูดประโยคอะไรบางอย่างออกไปเนาะ แล้วเราก็แบบรู้สึกผิดมากเลย
อือฮึ
เช่นแบบสมมตินะว่าลูกเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็แบบทำไมถึงงอแงงี่เง่าแบบนี้เนี่ย
อือฮึ
อย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆอะเวลาที่เราพูดประโยคนี้ไปอะเรารู้สึกผิดเหมือนกันนะ เอ้ยเราไปว่าลูกทำไมวะเนี่ยแค่นี้เองอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเราฟังแบบที่เข้าใจประโยคของเราผ่านใจอะ
อือฮึๆ
ว่าเออเรากำลังรู้สึกหงุดหงิดเนาะ
อือฮึอืมก็คือหมายถึงว่าเราต้องฟังตัวเองเราด้วยใจด้วยใช่ไหมว่าฟังประโยคที่เราพูดออกไปว่าทำไมเราถึงพูดสิ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ ส่วนใหญ่เราก็คิดไม่ทันหรอก คือคนที่คิดทันก็คือแบบสติดีมากเนาะ ก็คือคนที่ต้องเข้าใจตัวเองแบบจนรู้สึกก่อน
<chuckles> ใช่
เพราะถ้าคิดได้ก่อนมันจะไม่พูดออกไปแบบนั้นไง
อะฮะ
มันก็จะพูดประโยค I message ออกไป ที่เราพูดประโยค you message ออกไป เช่นทำไมถึงงี่เง่าแบบนี้นะเนี่ย มันคือการที่เราไม่ทัน
อาๆ
ความต้องการของเราจริงๆ แต่ถ้าเราเข้าใจหลักการนี้เนาะ ถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆเรากำลังรู้สึกอะไรอะ
อือฮึ
เราจะสื่อสารออกไปได้มากขึ้นเช่นไอ้ประโยคที่แบบทำไมงี่เง่าแบบนี้นะเนี่ย
อะฮะ
เราอาจจะกำลังรู้สึกโกรธกำลังรู้สึกหงุดหงิด
อืม
เราอาจจะกำลังรู้สึกผิดหวัง เราจะสื่อสารออกไปด้วย I message มากขึ้นว่าแม่รู้สึกผิดหวังมากเลย
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
หรือแม่รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะ
อือฮึๆ
การที่พี่เขามาทำของหนูล้มแล้วหนูต้องร้องไห้ขนาดนี้อย่างเงี้ย คือมันก็จะสื่อสารด้วยความแบบ
อือฮึ
เป็น I message มากขึ้นนะ ถึงจะยังไม่ถึงกับ NVC ก็ตาม
อือฮึ
แต่มันจะทันมากขึ้นว่าเฮ้ยเรากำลังสื่อสารความรู้สึกของเราออกไป
อืมๆ
ไม่ใช่แบบทำไมงี่เง่าแบบนี้เนี่ย ก็ออกไปแบบ
อือฮึ
ไปเป็นการที่ใช้ you message แล้วทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ คือหลักการฟังจริงๆมันทำให้เราเข้าใจความต้องการของเราได้ดีเพียงว่าบางทีประโยคที่เราพูดออกไปว่าทำไมงี่เง่าอย่างนี้นะ จริงๆมีความต้องการอยู่เนาะ มันมีความต้องการที่อยากจะเป็นแม่ที่แบบ มีประสิทธิภาพอะ อยากเป็นแม่ที่ใช้ได้
อืมอืม
เราก็ สื่อสารแบบออกไปด้วยความรู้สึกที่จริงๆมันก็เป็นความต้องการแบบนึงแหละ ทุกคนมันก็มีความรู้สึกมีความต้องการเป็นปกติเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้เราแบบเข้าใจความเป็นมนุษย์ของตัวเรามากขึ้น
อืม
แล้วก็ให้อภัยตัวเราได้ง่ายขึ้น
เอ๊ะอย่างปัจจัยต่างๆอย่างอายุหรือประสบการณ์เนี่ยมันมีผลต่อ skill ในการฟังไหม
มีนะ คืออายุแตกต่างกันประสบการณ์ก็ต่างกันเนาะ มันก็ทำให้เราแบบมองอะไรด้วยการตัดสิน หรือใช้หัวที่ต่างกันน่ะ มันบางทีมันก็ทำให้คุณภาพการฟังอาจจะแบบต่างกัน
อืม
บางทีแบบพอผ่านอะไรมาเยอะ มันก็อาจจะอัตราเยอะด้วยเนาะ มันก็อาจจะเชื่อว่าสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราเชื่อเนี่ยถูกต้อง
อื
เราอาบน้ำร้อนมาก่อน
ม
เรามีประสบการณ์มาก แล้วก็
อือฮึ
หลายครั้งมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ มันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบผ่านมาเยอะ มันก็ทำให้เรามองอะไรตัดสินอะไรในรูปแบบหนึ่ง
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผิงการฟังจริงๆเนี่ย
อืม
สิ่งที่มีผลต่อมันมากๆจริงๆคือการฝึก คนที่ฝึกฟังด้วย
อืม
การใช้ใจ ถ้าทำได้เยอะเท่าไหร่อ่ะมันก็ทำให้เราแบบฟังได้มีคุณภาพมากขึ้นเท่านั้น
อือฮึ
งั้นการฝึกบ่อยๆอ่ะ การรู้ตัว
อืม
การกับการมีสติเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญ
อือฮึ อือฮึอือฮึเอาจริงๆสังคมทุกวันเนี้ยบางทีมันก็มีการทะเลาะเบาะแว้งความเห็นไม่ตรงกันอยู่บ่อยครั้ง <chuckles> โดยจะไม่ว่าจะในครอบครัวหรือที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยโอ้ว่าถ้าเราแบบเราเห็นไม่ตรงกันน่ะแต่เรารู้จักที่จะฟังด้วยใจกับอีกฝั่งหนึ่งมากขึ้นมันจะช่วยอะไรบ้างไหม
โอ้ยช่วยมาก เพราะมันจะทำให้เราแบบเข้าใจความรู้สึกและความต้องการ
อืม
ซึ่งความรู้สึกและความต้องการเนี่ยผิงมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมี แล้วก็มนุษย์ทุกคนเนี่ยควรถูกโอบรับกับความรู้สึกและความต้องการซึ่งมันมีแตกต่างกัน
อืม อืม
เอาง่ายๆเช่นแบบอย่างเงี้ยประโยคที่เราได้ยินเป็นรูทีนเนาะ ไปถูกเขาจูงจมูกหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อือฮึ
สมมติว่าเราเป็นลูกแล้วเราฟังเนาะ เราก็คงแบบสมมติว่าเราตอบไปด้วยหัวอย่างเงี้ย ก็แบบแม่เนี่ยไดโนเสาร์เต่าล้านปีอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่แบบมันคุยกันไม่ได้เลยอะ
อืม
เพราะมันใช้การตัดสินแต่ถ้าเราฟังด้วยความรู้สึกอะ
มันก็จะยาวอีกอา
ไปถูกเขาจูงจมูกหรือเปล่าเนี่ยจริงมันมีความรู้สึกนะผิง
อือฮึ
มันมีความรู้สึกกังวล
อืมๆ
มันมีความรู้สึกเป็นห่วง
อืม
มันก็ฟังเข้าไปถึงความรู้สึกตรงนั้นน่ะ
อืมๆๆ
เราก็จะตอบโต้กับแม่ว่าแม่กำลังเป็นห่วงหนูป่ะเนี่ย
อือฮึๆ
แม่เป็นห่วงหนูใช่ไหม
อื ม อืม มันก็จะอ่อนโยนขึ้นมาทันที
และใต้ความเป็นห่วงจริงๆมันมีความต้องการ
อะฮะ
มีความต้องการคือต้องการให้ลูกปลอดภัย ต้องการให้ลูกแบบ
อืม ๆ
ไม่เป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ย งั้นถ้าเราฟังตรงนี้ได้อะ
อืม
เราจะสื่อสารกันได้ง่ายมากขึ้น
อือ อือ อืม อื
อย่างเช่นแบบอย่างเงี้ยแม่เนี่ยไดโนเสาร์ต่อล้านปีมันมีความรู้สึกนะ
อ ๆ ๆๆอืม
มีความรู้สึกซ่อนอยู่ มีความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจอะไรเงี้ย แล้วเราถามว่าหนูกำลังอึดอัดกับอะไรเหรอลูก
อือฮึ
โอ้โห บทสนทนามันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบอ่ะ
อื ม ๆ ๆ อืม เข้าใจ คือถ้าเราแค่ฟังด้วยหูเราก็จะโกรธ แต่ถ้าเราฟังด้วยใจว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างงี้ขึ้นมา
เราจะเข้าใจความรู้สึก
เราก็จะเข้าใจเขามากขึ้น
ใช่
คือจริง ๆ มันเป็น skill ที่ดีมาก แต่เราว่ามันยากมากเลยนะ มันฝึกกันยังไง
มันฝึกกันยังไง ก็
<chuckles> มันมีวิธีไหม?
มีเวลาที่ในคลาสที่ให้พ่อแม่ฝึกเนี่ย
เออ
ก็จะให้ทำง่ายๆ ให้เราลองฟังแบบที่เราไม่ตั้งคำถาม ไม่ตัดสิน
อืม
ไม่
อือฮึ
สั่งสอน แล้วก็ไม่แย่งซีน ไม่ตั้งคำถามไม่แทรกถาม
อือฮึ
แต่เดี๋ยวยกตัวอย่างเลยไหม จะได้เห็นภาพ
อือ ๆ ๆ ๆโอเค
อยากให้ผิงพูดถึงความรักครั้งที่ผ่านมาให้ฟังหน่อยอะค่ะ
<chuckles> ครั้งที่ผ่านมา เอาครั้งปัจจุบันไหม <laughs> เป็นความรักที่ดี มีความสุข <chuckles>
<laughs> อย่างเงี้ยสมมติว่าผิงเริ่มเล่าใช่ไหม โอก็แบบ
อา
เอาเหรอ เราไปเจอกันได้ไงอะ
อะฮะ
อันนี้คือโอกำลังแทรกถาม
อ๋อ อา ๆ ๆ ๆ เข้าใจ คือเรากำลังจะเล่าอยู่
เวลาที่โอแทรกถามเนี่ย
อืม
สิ่งที่ผิงกำลังจะอยากเล่าอ่ะ มันกลายเป็นสิ่งที่โอกำลังอยากรู้
อา
มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผิงกำลังอยากเล่า นึกออกปะผิงอาจกำลังแบบ
อา
ก็ดีมีความสุข
อาๆ ๆอะฮะ
แต่กำลังจะแต่สมมตินะ เอ้ย แล้วไปเจอกันได้ไงอ่ะ
อา อะฮะ
โฟลว์ที่ผิงกำลังจะเล่าอ่ะมันก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ผิงอยากเล่า
อือฮึๆ อืม
แต่เป็นสิ่งที่โออยากรู้ เพราะฉะนั้นการฟังที่มีคุณภาพก็คืออย่าเพิ่งรีบแทรกถาม
อื ม ใช่ อือฮึๆ
แล้วก็ อย่าเพิ่งแบบ
อือ
รีบตัดสิน สมมติผิงแบบก็ดีมีความสุขเนี่ย ในหัวโอจะแบบโอ้ยจะนานอีกไหมเนี่ย
อืม
เงี้ย <laughs> ก็แบบนึกออกป่ะ
<laughs>
หัวโอก็จะฟังผิงด้วยแบบ ด้วยการไม่เข้าถึงใจ
โอ้ <chuckles>
อ่ะ
โอ้เพื่อนรัก <laughs>
อุ๊ยตายแล้วลืมไปว่าเราออกอากาศเราไม่ได้เมากันเอง
อา ๆ ๆ ๆ อา เรากลับมาที่คุณภาพการฟัง
ก็ได้ว่าการฟัง ก็คือไม่ตัดสินใช่ไหม เพราะว่าแบบโอตัดสินไปว่าแบบเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อืม อือ
โอก็จะฟังด้วยแบบด้วยคุณภาพที่แบบไม่ใช่สิ่งที่ผิงรู้สึกจริงๆอ่ะ
อือฮึ
โอจะมีคติ โอจะมีแบบการตัดสินไปอ่ะ
อืม ๆ อืม
สวยละยกตัวอย่างนี้ขึ้นมามันต้องไปแล้วอ่ะ
อืมๆ ก็ <chuckles>
<laughs>
อ้าว มี 2 อย่างเหรอ อา แล้วมีอะไรต่อไหม? <chuckles>
ไม่สั่งสอน สมมติผิงกำลัง โอ้ ก็ดีเลย
อืม
มีความสุขดีเงี้ย โอ้ก็แบบสอนขึ้นมาเลยว่าแบบ ก็อย่าไปแบบอะไรกับเขามากนะ อะไรเงี้ย ผิงก็กำลังจะเล่าแล้วผิงก็สะดุดอ่ะ
อืมๆ
เพราะว่าโอมาสั่งสอน
อืม
อีกอันนึงก็ให้ฝึกไม่แย่งซีน
อือฮึๆ ๆ
อย่างเช่นแบบ มีความสุขดีมากเลยโอก็
อือฮึๆ
เฮ้ย ของโอก็ดีมากเหมือนกันผิง
ๆ อือฮึ
โชคดีมากเลยอะ เจอแบบได้แต่งงานกับพี่เบนเนี่ย
<chuckles>
อย่างเงี้ย ผิงกำลังจะเล่าของตัวเองทุกอย่างมันก็แบบ และเนี่ยคือสิ่งที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆเวลาสังเกตดีเวลาเราเล่าอะไรให้ฟังกันเนี่ยมันจะเกิดการแย่งซีนเป็นระยะเพราะว่ามันทำงานกับหัวเราอะเรื่องที่เขาเล่ามันก็กระทบใจเราเราก็เฮ้ยเราก็มีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันเนี่ยเราก็จะแบบแย่งซีนนี่จริงๆคุณภาพการฟังที่ดีอะก็คือการฟังเพื่อที่จะเข้าไปให้ถึงความรู้สึกและความต้องการของอีกคนหนึ่ง
อะฮะ อาๆ อืม อื
เมื่อโอฟังผิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ม อือฮึๆ
ก็ดีมีความสุขดีเราก็แบบรู้สึกสบายใจเนี่ยฟังไปเรื่อยๆเนี่ยแบบโอไม่ตัดสินไม่แทรกถามไม่สั่งสอนโอจะเห็นโฟลว์การเล่าของผิงใช่ไหมโอจะเข้าใจึอ่ะสุดท้ายโอจะพูดออกมาได้ในสิ่งที่ผิงไม่ได้พูดออกมาว่าแบบผิงดูแบบดูสงบกับความรักครั้งนี้มากเลยเนาะเนี่ยคือแบบโอจะฟังได้ถึงตรงนั้นน่ะ
อืมๆๆ อือฮึ อือฮๆ อื ม
โดยที่แบบจริงคือ
<chuckles> อะฮะๆ
ผิงไม่ได้พูดคำว่าสงบออกมาเลยนะแต่พอคุณภาพการฟังที่ดีอ่ะโอฟังจนโอได้แบบคอนเทนต์ตรงนั้นอย่างเงี้ย
เข้าใจ ได้ตกผลึก
ไอ้ท่านผู้ชมคะเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลยนะคะที่จะให้หมอผิงเล่าอะไร
อื มๆ
<laughs>
<laughs> โอ้โหดร้ายมากแต่จริงๆคือเราว่าอย่างงี้ขึ้นอยู่ปัจจัยหลายอย่างนะโอ๋อย่างแบบเอาจริงๆสารภาพบางทีเวลาฟังคนไข้อะคือเวลาเขาบรรยายอาการขึ้นมาอะบางทีสัก5 ประโยคอะเราจะแอบคิดในใจแล้วว่าเฮ้ยไอ้นี่เป็นโรคนี้หรือเปล่า
เราก็รีบตัดละ ใช่ๆ
อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะแบบเฮ้ยเล่าอาการแบบนี้โรคนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอดคิดไปก่อนไม่ได้อะ
ใช่ ไม่อันนี้ธรรมดาผิงเพราะว่าหมอเนี่ยมันก็ถูกเทรนมาเพื่อจะจับจุด
เออ อืม
positive จุด negative เพื่อจะวินิจฉัยคือเราเนี่ยฟังเพื่อตัดสินอยู่แล้ว
แพตเทิร์น อืม อา
คืออันนี้ไม่ได้แปลว่าการฟังทุกอย่างในโลกนี้คุณต้องฟังโดยการไม่ตัดสินนะมันไม่ได้ถูกไหมสมมติว่าเราไปพูดอะไรให้ศาลฟังแล้วศาลฟังแบบไม่ตัดสินนี่ก็คงลำบากเราไปพูดอะไรให้หมอฟังแล้วหมอก็วินิจฉัยอะไรไม่ได้หมอเข้าใจเลยว่าคุณกำลังเจ็บปวดอย่างเงี้ยแต่หมอไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นอะไรนะคงไม่ได้
อ๋อ อ๋อ อะฮะๆ <chuckles> โอเค อะฮะๆ <chuckles> แต่คุณเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
ไม่ได้ คือการฟังที่บอกว่าการมีคุณภาพการฟังคือมันเป็นการฟังแบบที่เราต้องการจะเข้าใจความรู้สึกของอีกคนน่ะเวลาที่ผิงแบบ
อ๋อ อา
เจ็บปวดรวดร้าวแล้วผิงมาเล่าเงี้ยโอ้ก็ควรจะฟังด้วยการฟังมีคุณภาพ มากกว่าที่โอจะฟังแบบ
<laughs>
ไปตัดสินไปสั่งสอนอันนี้คือพูดถึงในกรณีแบบที่เราอยากฟังเพื่อจะเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของอีกฝั่งแต่ว่าในการทำงานของเราอ่ะ
อือ
คนแต่ละคนมันมีบริบทของการฟังที่แตกต่างกันบางคนต้องฟังเพื่อจะวินิจฉัยบางคนต้องฟังเพื่อจะ
อืม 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 อืม
ตัดสินว่าตกลงเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะตัดสินว่าตกลงเอาไงกันดีอย่างเงี้ยมันต้องฟังด้วยคุณภาพอีกแบบหนึ่งไม่ได้แปลว่าเราต้องฟังด้วยคุณภาพนี้ตลอดเวลาแต่ว่า
อืม เข้าใจค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความขัดแย้งอ่ะโอคิดว่าอันเนี้ยเป็นการฟังที่ต้องเอามาใช้ก็คือการฟังเพื่อเข้าใจความรู้สึกและความต้องการ
อือฮึโอเค ถ้าอย่างงั้นเนี่ยจริงๆก็คืออย่างที่บอกอะเนาะคือส่วนหนึ่งที่เราว่าอยากจะชวนมาคุยอะเพราะว่าช่วงเนี้ยความขัดแย้งมันเยอะอยากให้โอ๋ช่วยแบบเหมือนสรุปให้กับคนฟังนิดหนึ่งแหละว่าสุดท้ายแล้วอะทำไมเราแบบสังคมเนี้ยเราถึงควรจะแบบหันมาฟังกันและกันด้วยหัวใจให้มันมากขึ้นแล้วเราจะได้อยู่กันง่ายขึ้นยังไงเอ่ย
ก็ คิดว่าความขัดแย้งเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีความขัดแย้งใดๆ
อือฮึ
ที่ไม่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เอาอย่างนี้คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสัมพันธ์เนี่ย
อืม
มันจะต้องมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเสมอแหละเพราะว่ามนุษย์มันก็มีความต้องการที่แตกต่างทีนี้เนี่ยเวลาที่เราขัดแย้งกับใครเนี่ยหลายครั้งเราจะมุ่งไปใช้เหตุผลอธิบายก็ตรรกะมันเป็นแบบนี้
อืม <chuckles>
ก็จริงๆมันควรเป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราฟังกันด้วยความเข้าใจความรู้สึกของอีกคน
อืม
เข้าใจลึกถึงความต้องการของอีกคนอ่ะเราจะอยู่ด้วยความเข้าใจคนอีกคนนึงได้ดีมากขึ้นเลยอ่ะแล้วเมื่อเราก็ตามที่เราเข้าใจความรู้สึกของอีกคนและความต้องการของอีกคนได้อ่ะความขัดแย้งตรงนี้มันจะลดทอนลงไปมันก็จะหายไปมันก็จะอยู่กับเขาด้วยความเข้าใจความเป็นมนุษย์ของเขามากขึ้นแล้วความขัดแย้งตอนนี้มันไม่ได้เป็นแค่ในความสัมพันธ์เนาะมันเป็นระดับชาติมันเป็นระดับการเมืองต่อไปมันจะเป็นระดับเจเนเรชัน
อืม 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 อืม
มันจะมีความขัดแย้งที่เรากับลูกคิดไม่เหมือนกันเลยลูกอยากอยู่ก่อนแต่งเราอยากให้แต่งก่อนอยู่อย่างเงี้ยคือ
อืมอืม อืมอืม
ถ้าเราใช้เหตุใช้ผลไม่มีวันจะคุยกันรู้เรื่องแต่ถ้าเราคุยกันด้วยความรู้สึกเราคุยกันด้วยความต้องการอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบ
อืม อืม
เรายอมรับกับความรู้สึกความต้องการของอีกฝั่งได้ดีขึ้นได้เข้าใจมากขึ้น
อืม อือฮึ
ก็คิดว่าเป็นทักษะหนึ่งเลยที่สำคัญที่ทำให้เราแบบ
อือฮึอือฮึ
อยู่ร่วมกันแบบที่เราจะมีความสงบสุขมากขึ้น
อือฮึ ขอบคุณมากๆเลยเราก็คิดว่าเราก็ต้องแบบฝึกมากๆเลยเพราะว่าอย่างที่โอ๋ว่าเป๊ะเลยคือหลายๆครั้งเวลาเกิดความขัดแย้งขึ้นเนี่ยก็จะชอบใช้เหตุผลชอบใช้ตรรกะมากกว่าที่จะฟังว่าอีกฝ่ายเนี่ยต้องการอะไรกันแน่
คือโอพูดมาเนี่ยโอก็ไม่ได้ทำได้ตลอดนะเพราะถึงเวลามันมีอารมณ์
อือฮึอือ
เราเองก็มีอารมณ์มีความรู้สึกที่บางทีเราไม่ทันเนาะเราก็ไม่ทันจะฟังอีกฝั่งนึงอ่ะคือคนที่จะฟังอีกฝั่งได้ดีพอมันต้องสงบพอเหมือนกัน
อือฮึ อืมๆ อืม จริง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 โอเคก็ต้องขอบคุณโอ๋มากๆเลยที่วันนี้มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับ skill การฟังด้วยใจในวันนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิด
มาแชร์หรือมาแชร์นะ
มาแชร์หรือมาแฉก็ไม่รู้นั่นสินี่ถ้าเกิดคุณผู้ฟังเนี่ยนะอยากจะแบบไปติดตามหรือสอบถามคุยกับโอ๋ก็ไปที่เพจเลี้ยงลูกนอกบ้านได้เลยเนาะ
ค่ะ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 ก็เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพวกนี้มาอยู่บ่อยๆค่ะ
ได้ค่ะเนาะโดยเฉพาะถ้าวัยรุ่นอะไรที่มีปัญหาก็จริงๆก็ถามคุณหมอโอ๋ได้ตามสบาย
ค่ะ
โอเคค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคุณหมอโอ๋แพทย์หญิงจิราภรณ์อรุณากูลค่ะขอบคุณค่ะโอ๋
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมอคิดว่านะคะการฟังด้วยใจเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กับคุณแล้วก็คนรอบข้างได้เลยค่ะเช่นกันค่ะการฟัง Single Being ทุก EP เนี่ยแล้วถ้าได้ลองนำไปทำตามนำไปปรับเปลี่ยนชีวิตให้ฟิตครบทุกรอบด้านได้หมอว่าก็คงจะดีนะคะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับ EP นี้ฟังพอดแคสต์หรือได้ยินเสียงหมอจากช่องทางไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด Subscribe กด Follow ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต